สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาววิไลรัตน์ ม่วงมูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูน ในทุกวันจันทร์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูน ร่วมกันเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธง สกรระดับอำเภอนิคมน้ำอูน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูนพร้อมด้วยข้าราชการครูเข้าประชุมผู้บริหารข้าราชการทุกประเภท ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สี่ โดยมีนายชาญชัยพลกองเสงเป็นประธานในการประชุม ณ สกรระดับอำเภอวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูนเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอำเภอนิคมน้ำอูนชั้น สอง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูนมอบหมายนางสุดาวรรณคนเพียรเข้าร่วมประชุมโครงการพัฒนาและปรับปรุงแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส สาม สี่ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูนมอบหมายคณะครูเข้าร่วมโครงการส่งเสริมและจัดเก็บข้อมูลด้านลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูนเข้าร่วมประชุมโครงการสร้างงานสร้างรายได้ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนครในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูนเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและการนำมาตรฐานการศึกษาตามกระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดใช้ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูน ต้อนรับคณะนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดยนางประภาพันธ์ชาแสนรองผู้อำนวยการส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ สกรระดับตำบลและสกรระดับอำเภอนิคมน้ำอูน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูนมอบหมายครูสกลร่วมประชุมการนำเสนอผลงานการจัดเก็บและรับรองคุณภาพข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปท สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมอำเภอนิคมน้ำอูนชั้น สอง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายคณะครูและบุคลากรเข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสกลระดับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร